สวัสดีค่ะทุกคน ยายต้อยพามาดูค่ะ วันนี้พามาดูถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนดูสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ถั่วข้างบ้าน
เออ ข้างบ้านเด้อ ถั่วอยู่ข้างบ้านนะคะอุ้ยลูกยาว พันธุ์อะไรนะลำน้ำพอง พันธุ์ลำน้ำพองค่ะ ทุกคนสวยไหม โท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 ดูลูกยาวมากเลยค่ะ ทุกคนมาดูมาดู มีอีกนะคะ ไม่ใช่แค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันค่ะ นี่ นี่ ด้านนี้คุณตาอันนี้พันธุ์อะไรคะ
พันธุ์เดียวกันนั่นแหละ
อันนี้พันธุ์เดียวกันเหรอ
อันนี้ถั่วฝักยาวไร้ค้าง
โอ้อันนู้นไม่มีค้าง อันนี้มันมีค้างเนาะ โอ้ย ฝักยาวยาวค่ะ ทุกคน เดี๋ยวยายจะพาเข้าไปดู ฝักที่มัน
ถั่วฝักยาว
แก่ แก่แก่พร้อมกินแล้วค่ะ ไร้สารนะคะ เนี่ยปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ใส่สารพิษนะคะ ใส่ปุ๋ยธรรมดา ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไร เออ มูลหมูมูลวัวค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมากๆเลย ปลอดสารพิษ อือ
ลำไยนอกฤดู
โอ้โทษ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 นี่ค่ะ ทุกคนดูสิคะ ยาวมากๆป๊าดนี่ ยาวมากๆค่ะ น่ากินมากเลยจ้าทุกคน นี่ อยากกินไหมอยากกินไหม อยากกินจะกินเผื่อนะคะ วันนี้ วันนี้จะกินเผื่อนะคะตำถั่วค่ะตำส้มถั่วก็ได้ค่ะ ผัดพริกแกงก็อร่อยค่ะ นี่หูโอ้ยน่าสะออน ที่สะออนที่สุดก็คือไม่มีสารพิษนะคะ ปลอดสารนะคะสวนนี้ไม่มีสารนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีสารพิษตกค้างอะไรทั้งนั้นเลยจ้า ข้างๆกันก็มีน้อยหนาจ้า
ลำไยนอกฤดูกำลังออกดอก
นู่นลำไยก็กำลังออกดอกค่ะ นอกฤดู นี่น้อยหนา ตอนนี้เรามาโฟกัสกันที่ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวน่ากินมากๆ ปลอดสารพิษ โอเค จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะคะ สวัสดีค่ะ